อ่านอย่างทะเยอทะยานกับหนังสือวิทยาศาสตร์ แบบไม่มีพลังวิเศษก็เข้าใจกับ Animal วิทยาศาสตร์ครับ รวมเรื่องราวสนุกๆ ประเด็นน่าสนใจ และเทคโนโลยีใหม่ที่เกี่ยวข้องกับสรรพสัตว์ ซึ่งอาจพลิกชีวิตของมนุษย์ทั้งโลกในไม่ช้า ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีแก้ไขจีโนมแมลงสาบ แมลงเซ็นเซอร์ มิติใหม่แห่งการตรวจมะเร็ง ยุงชูชกกับยาลดความอ้วน II กับปริศนาแห่งการแคะขี้มูก และเรื่องราวสุดสนุกจากสรรพสัตว์อีกมากมาย ที่บอกได้เลยครับว่าสนุกสัสๆครับ และตามมาด้วย Need to Know รู้แล้วรู้รอดครับ การเมืองทำให้คนโง่ อำนาจทำให้ฉ้อฉล ลืมทำไม ทำไมลืม ทำไมตกหลุมพรางโฆษณา ทำไมคนแก่ไม่ชอบฟังเพลงวัยรุ่น และความจริงอีกมากมายที่คุณ Need to Know ดร.นำชัย ชีววิวัฒน์พร้อมจะพาคุณไปสำรวจ เรื่องราวรอบตัว และตอบคำถามที่น่าสนใจในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นถึงพฤติกรรมและมุมมองของมนุษย์ ตระหนักรู้ในตนเอง และเข้าใจในผู้อื่นได้มากขึ้นครับ แล้วชวนมาอ่านประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ที่ผสมผสานเรื่องราวและเหตุการณ์สำคัญในอดีต ที่ไม่จางหายมาจนถึงปัจจุบัน กับอำนาจนำพระนั่งเกล้า การเมืองวัฒนธรรมของชนชั้นนำต้นรัตนโกสินทร์ครับ ความเปลี่ยนแปลงในสมัยต้นรัตนโกสินทร์โดยเฉพาะการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เปิดโอกาสให้ชนชั้นนำสามารถแสวงหาและสั่งสมความมั่งคั่งได้มากขึ้น โดยตลอดรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายใต้สังคมความสัมพันธ์เชิงอำนาจอันซับซ้อน ประจวบกับเศรษฐกิจและสังคมที่เกิดการเปลี่ยนแปลง และกลุ่มอำนาจใหม่ๆที่มากขึ้น ส่งผลให้พระองค์ต้องสร้างพระราชอำนาจผ่านวัฒนธรรมร่วมครับ และตามมาด้วยชิงแดนแม่น้ำโขง ประวัติศาสตร์เสียดินแดน ฉบับวิวาทกรรมครับ เริ่มต้นด้วยเรื่องการเสียดินแดนของสยามแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ศึกษาเขตแดนสยาม ในฐานะเป็นรัฐสมัยใหม่ ส่วนกลุ่มที่ 2 ศึกษาเขตแดนสยาม โดยตั้งสมมติฐานไว้ว่า เขตแดนของสยามก่อนสมัยใหม่ ไม่มีความชัดเจนแน่นอน แต่หดและขยายได้ดังหีบเพลงหรือแสงเทียนครับ
แล้วพบกับหนังสือจากสำนักพิมพ์มติชน ที่ขนขบวนมาลดกันถึง 20%บนชั้น BaoBook แผงหนังสือคู่ชุมชนในร้าน CJ Supermarket ใกล้บ้านท่าน ที่มีมากกว่า 200 สาขาทั่วประเทศ